โออยากรู้มันมีประเด็นอะไรกันทะเลาะอะไรกัน
ฝั่งนี้เขาออกไปฮะหนึ่งเดียวออกไปฝั่งนั้นเจอแทงตายไป2คน
พอเปิดประตูมาสองเล่มปุ๊บเขาบอกว่าไงวัยรุ่นเขาก็วิ่งไล่แทงพวกผมเลย
เอาเขาพูดจริงๆเหรอว่าไงวัยรุ่น
ใช่ใช่ครับ พอทีเนี้ยขับออกไปแล้วแซมเขาตกรถแซมตกรถบาสก็วิ่งเข้ามาเอามีดจ่อคอแซมครับว่าจะไม่ให้ไปส่งโรงพยาบาลอ่ะจะให้ตายครับ ขอโทษเลยครับว่าพวกผมเนี่ยบันดาลโทสะจริงแต่ที่ตามคลิปอ่ะเขาไม่เกินกว่าเหตุไปใช่ไหมครับโกใช่ที่โกดูคลิปอย่างเงี้ยผมก็อยากจะขอโทษว่าพวกผมอ่ะบันดาลโทสะที่ไปหาเขาถึงบ้านแต่ก็อยากให้ดูในความเป็นจริงอีกทางหนึ่งมั่ง ว่าตังทำศพเพื่อนผมอะพวกผมยังต้องไปยืมตังคนเลยครับโก
รายการต่อไปนี้เปิงกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่มันบ่เปิงในด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ต้องได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง KoBoyKrush ครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการภัยข้างนอกนะครับภัยข้างนอกตอนนี้เป็นประเด็น 2-3 วันวันนี้เป็นประเด็นที่โอ้โหสังคมโซเชียลแชร์กันมากกับคลิปที่6โจนะครับโดนหนึ่งหนุ่มไล่แทงนะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมสังคมกับสังคมในโซเชียลกลับเข้าข้างหนึ่งหนุ่มเป็นผู้ที่แทงคนเสียชีวิตและผลปรากฏว่าในบรรดา6คนนั้นมีผู้เสียชีวิตถึง2คนแต่สังคมกลับมองภาพเขาผิดวันนี้ผมเลยขออนุญาตนะครับขอบคุณ น้องๆด้วยขอบคุณทีมงานหรือขอบคุณทุกคนด้วยที่เปิดโอกาสให้ผมเข้ามาสัมภาษณ์น้องแล้วก็โกบอยยินดีนะครับขอเป็นสื่อกลางที่อยากจะให้ทุกคนหรือให้ฝั่ง6คนเนี่ยเขามีอะไรได้พูดหรือพูดอะไรได้บ้างวันนี้โกบอยอยู่กับน้องบอลนะครับน้องบอลสวัสดีครับ
โกบอยเลยครับ
เราอยู่ในเหตุการณ์
ใช่ครับอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นครับ
โกอยากรู้มันมีประเด็นอะไรกันทะเลาะอะไรกัน
ผมก็อยากได้คลิปที่เซเว่นครับเพรา
หมายถึงอะไรคือ
ะ
คลิปที่เซเว่นนี่คือเป็นตัวหลักเลยเหรอที่จะให้เห็นว่าใครเริ่มใครก่อนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับโกคือว่า
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะถ้าเกิดคลิปในเซเว่นมีแต่ตอนนี้โกบอยยังไม่มีคุณเล่าให้ผมฟังหน่อย
ถ้ามีคลิปในเซเว่นคือว่าบาสเนี่ยบายเขาเลิกงานมาครับ
ครับ
เลิกงานมาเขาทำงานอยู่ที่ส่งของที่หนึ่งอะครับแล้วเขาจะไปฝากตังค์ที่เซเว่นนั้นทีเนี้ยบายเขาย้อนสอนกลับมาย้อนสอนมานะครับแล้วก็ขับเข้าหมู่บ้านมาเหมือนกับว่าเขาต้องหันไปมองรถอยู่แล้วใช่ไหมครับโกแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรครับ พอทีเนี้ยบายไปจอดหน้าเซเว่นปุ๊บบาสเนี่ยเขาก็ขับเลยไปจอดแล้วเขาก็ถามบายว่ามองหน้าเขาอ่ะมีจุดๆๆหรือเปล่า
ใครเป็นคนถาม
บาสครับ
เดี๋ยวดิคือมันเคยคอมเมนต์กันมาก่อนหรือเปล่าว่าเคยมีปัญหากันก่อนไหม
ไม่เคยอ่ะพวกผมไม่เคยรู้จักบาสเลยครับ
อยู่ๆคุณจะบอกว่าผู้แทงคือเขาแค่มองไอ้บาสขับรถมาจอดส่วนบายเนี่ยขับรถมาเอาตังมาฝากที่เซเว่น
ใช่ใช่ครับ
หลังจากนั้นขับรถมาปุ๊บเขาก็ต้องมองว่าหาตู้หาอะไร
ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนนี้บาสเขาบอกว่ามองหาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อืม จุดจุดครับมองหน้าหาจุดจุดจุดมีอะไรหรือเปล่า
แล้ว
แล้วบาย บายก็ถามบายก็ตอบไปว่าเปล่าผมไม่ได้มองหน้าพี่เลยครับผมไม่ได้มองหน้าพี่เลย
ครับ พูดดีๆอย่างนั้นเลยเหรอ
คือว่าพูดแบบทำนองว่าผมไม่ได้มองหน้าพี่เลยผมมองหน้าพี่ตอนไหน
อืม
แล้วบาสเนี่ยเขาก็ถามบายกลับมาว่า
ครับ
มึงเนี่ยเด็กที่ไหนบายก็บอกว่าอ๋อผมเด็กวัดม่วง
ไม่คุณกำลังจะบอกเลยว่าผู้แทงอ่ะคนที่แทงอ่ะเขาพูดจาไม่ดีก่อนเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับโก
นี่คือเรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงครับอันนี้คือว่าผมอยากให้เขาอยากให้เห็นกล้องในเซเว่นมากเลยเพราะตอนนี้พวกผมโดนโจมตีมากแล้วพวกผมก็โหเสียใจมากไหนจะเรื่องเพื่อนอีกโก
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอพูดในลักษณะก็บอกว่ามองหน้าทำรวยอะไร
ครับ
มองหน้าทำรวยอะไรอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นคือบายก็งง
ใช่ครับบายพอบายงงปุ๊บเขาบอกเขาถามบายว่ามึงเด็กที่ไหนบายบอกว่าเด็กวัดม่วง
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าไปเหอะกูไม่อยากมีเรื่องกับเด็กแล้วเขาก็ขับรถเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเข้าไปในซอยครับ
ใครบอก
บาสครับ วันที่ 12 เวลาประมาณ5โมงครับคือวันนั้นผมเลิกงานมาแล้วบายเนี่ยครับต้นเรื่องเนี่ยเขาโทรมาหาผมว่าเนี่ยมาดูเขาหน่อยเขาโดนหาเรื่องที่เนี่ยหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านสุขสันต์นะครับผมก็เลยออกไปพอ
ครับ
ออกไปกับแซมต้นเยอะแล้วไปเจอพี่นิดเขาอยู่ที่หมู่บ้านอยู่แล้วครับเขากำลังซื้อข้าวเขาถามว่าไปไหนกันมีอะไรผมบอกว่าอ๋อพี่ไอ้บายเนี่ยมันโดนมันมีเรื่องแล้วก็ถามพี่นิดว่าพี่นิดพี่รู้จักคนนี้ไหมพี่นิดว่าอ๋อพี่ไม่รู้แต่เดี๋ยวพี่ถามคนในหมู่บ้านให้เพราะเขามีผู้ใหญ่ในหมู่บ้านอยู่ครับคนหนึ่งก็ไปหาผู้ใหญ่คนนั้นนะครับแล้วก็ให้เขาโทรหาเขาบอกเขารู้จักไอ้คนเนี้ยแล้วผมก็เลยให้พวกผมก็เลยให้เขาโทรหา
อืม ครับ อืม
พอโทรหาเขาเนี่ยเขาบอกบาสว่าบาสมีอะไรกัน
อืม
เด็กที่เดียวกันทั้งนั้นเด็กซอยเดียวกันทั้งนั้น
อืม ครับ
ทำไมไม่ออกมาเคลียร์มีปัญหาอะไรกันเขาบอกว่าไม่เคลียร์ไม่มาหรอกไม่ผิดอะไรทำไมต้องเคลียร์เข้ามาดิพอเขาพูดคำนี้ปุ๊บรุ่นพี่ที่เขารู้จักนะครับเขาก็บอกว่ามันไม่เคลียร์อะไรเงี้ยก็เลยขับตามหาครับตามหาบาสแล้วทีนี้เลยผมเลยบ้านบาสไปแล้วครับผมก็ถามคนแถวนั้นนะว่ารู้จักบาสไหมรู้จักคนชื่อบาสไหมเขาบอกว่ารู้อยู่บ้านหลังนี้พอไปถึงหน้าบ้านเขาครับด้วยความที่บายครับโกบอยครับขอโทษนะครับที่ด้วยความที่บายบันดาลโทสะครับก็เลยผลักไม้ถูพื้นเข้าไปครับ
ครับ ไม่ได้เฟี้ยงไม่ได้หยิบเฟี้ยงเข้าไปใช่ไหม
ไม่ ครับไม่ได้หยิบเฟี้ยงไม่ได้อะไรเลยครับ
เขาเรียกดันดันแบบ
ครับไม้โกบอยนึกภาพตามนะครับว่าไม้ถูพื้นมันตากอยู่ตร
ครับ
งกำแพงครับแล้วเขาก็เลยผลักอันนี้เข้าไปผลักไม้ถูพื้นเข้าไปพอทีเนี้ยพอจังหวะผมเรียกแล้วเขาไม่ออกเพราะผมเดินวนกลับแล้วครับแล้วพอเดินวนกลับเนี่ยเขาเปิดประตูออกมาถือมีดมา2เล่มตามคลิปเลยครับโกพอเปิดประตูมา2เล่มปุ๊บเขาบอกว่าไงวัยรุ่นเขาก็วิ่งไล่แทงพวกผมเลย
ครับ อืม ครับ อืม เอาเขาพูดจริงๆเหรอว่าไงวัยรุ่น
ใช่ใช่ครับเขาบอกว่าไงวัยรุ่นเขาก็วิ่งไล่แทงพวกผมเลยครับข้างขวาเขาเนี่ยมีดสปาร์ต้าเขาเอาเชือกพันมือมาเลยครับโก
ไม่ให้หลุดเลย
ใช่ใช่แล้วข้างซ้ายเนี่ยเป็นมีดปลายแหลมแหลมแหลมเลยครับแล้วผมเขาก็พูดว่าไงวัยรุ่นเขาก็วิ่งสาดพวกผมเลยแล้วพวกผมครับที่ไม่มีอาวุธอะไรอยู่แล้วว่าผมวิ่งหนีแล้วพอวิ่งหนีไปพอเลี้ยวเข้าช่องแคบครับตรงข้างๆบ้านเขาอะ
เออ อื
แล้วน้องผมอะเย่อครับเขาโดนแทงเขาล้มแล้วเขาโดนเนี่ยโดนคนนี้แทง
มันโดนอีท่าไหนอะตอนคุณเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นคุณอยู่ในเหตุการณ์คือเขาวิ่งไปแทงพอดีเลยเหรอหรือว่าเขาไปช่วยใครยังไง
ใช่ครับเพราะเย่อล้มครับ
เยอะยังไง
เย่อคือว่าวิ่งไปล้มแล้วบาสก็แทงแล้วจังหวะที่บาสจะแทงซ้ำครับต้นเนี่ยคือว่าด้วยความเป็นพี่คนน่ะใช่ป่ะครับโกเขาแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่กันน่ะเขาก็เข้าไปช่วยเย่อคือว่าจะไม่ให้บาสแทงอ่ะไม่ให้บาสแทงเย่อซ้ำอ่ะ
ครับ อืม อืม
แล้วบาสอ่ะพอเข้าไปช่วยเย่อปุ๊บแล้วบาสก็ไปพอไปล็อกบาสแทงต้นเลยครับพอช็อตที่ชนละมุนที่บาสแทงต้นเนี่ยพวกผมก็เป็นเพื่อนนะครับโกความเป็นเพื่อนที่เห็นว่าเพื่อนโดนแทงอยู่อ่ะใช่ป่ะครับ
อืม
คือว่ามันทิ้งเพื่อนไม่ได้เลยครับเพราะผมก็พยายามดึงมือบาสตีบาสให้บาสหยุดแท
อืม
งต้นพอหยุดแทงต้นปุ๊บแล้วแซมอ่ะโดนแทงครับโดนแทงช่วงนั้นแหละครับช่วงชุลมุนอ่ะแล้วแซมลงไปนั่งแล้วอ่ะ
อืม
แล้วเขามาแทงต้นต่อทีเนี้ยเขาปล่อยต้นต้นก็วิ่งหนีเขามาทางหน้าซอยแล้วเขาก็ไล่บายนะครับโก
เขาไล่ตามจากบ้านวิ่งไปตามไปแทงหน้าซอยต่อเลย
ตะ เขาพอเขาปล่อยต้นปุ๊บเขาวิ่งตามแทงบายเลยครับวิ่งไปทางท้ายซอยพอวิ่งตามแทงบายเสร็จแล้วต้นวิ่งไปล้มอยู่กลางซอยทีนี้เขาแทงใครไม่ได้แล้วเขาก็ไปแทงต้นซ้ำต่อครับ
อืม หมายถึงว่ากลับมา
ครับกลับมาทางหน้าซอยอ่ะเขาวิ่งไล่มา
ตอนนั้น ตอนนั้นต้นล้มแล้ว
ใช่ล้มแล้วครับเขาก็ไปแทงต้น
ล้มแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว
ใช่ครับไปแทงต้นซ้ำต่อแล้วคือว่าตอนนั้นน่ะผมเห็นต้นโดนแทงแล้วผมอ่ะ
แล้วคุณไปไหนตอนนั้น
ไปเอารถเพื่อจะเอาต้นไปโรงพยาบาลครับเพราะเขาบอกว่าพี่นิดเขาบอกว่าเอารถต้นมาส่งให้ส่งมาส่งต้นที่โรงพยาบาลก่อนผมก็เลยกลับไปเอามอเตอร์ไซค์ที่หน้าบ้านเขาอะมาส่งต้นที่โรงพยาบาล
อืม อืม
แล้วเขาไปนั่งแทงต้นต่อจนเย่อครับขอร้องเขาคนที่โดนแทงครับเย่อคือว่าโดนแทงเนี่ยแล้ว
ยังพูดได้เหรอเชื่อตอนนั้น
ใช่ครับเย่อคือว่าไปลากต้นออกมาไม่ให้เขาแทงนะครับ
อ่า
พอ เย่อลากมาถึงหน้าซอยใช่ไหมครับผมก็เอาต้นขึ้นรถพอต้นขึ้นรถปุ๊บเขาก็วิ่งตามแทงรถผมต่อพอวิ่งตามแทงรถผมปุ๊บผมขับออกไปทีเนี้ยเขาก็พวกผมก็เอาแซมมาขึ้นรถตามคลิปเลยที่แซมนั่งอยู่เลยครับพอทีเนี้ยขับออกไปแล้วแซมเขาตกรถแซมตกรถบาสก็วิ่งเข้ามาเอามีดจ่อคอแซมครับว่าจะไม่ให้ไปส่งโรงพยาบาลอ่ะจะให้ตายครับคือว่าแบบว่า
อืม เดี๋ยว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 คือใครตกรถนะบาส
แซมครับคือว่า
แซมตกรถเพราะว่าเขาโดนหลายแผล
ใช่ครับ ใช่ครับแซมตกรถ
แล้วเขา อาการเขาอยู่ไม่เขาไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วบาสคือเนี่ยพอแซมตกรถใช่ไหมครับโกบาสก็จะตามมาซ้ำแซมครับที่พี่นิดเขายกมือขอครับว่าอย่าแทงเลยอย่าแทงเลยครับแต่แล้วเขาคือว่าเขาแทงจ่อหน้าแซมไปแล้วแต่ไปโดนคอเขาคือว่าเขานั่งอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบมึงเข้ามาดิ
ตก
มึงเข้ามากูแทงเพื่อนมึงนะบาสก็เลยทิ้งไม้ปุ๊บบาสก็แทงลงพื้นเลยแทงลงคือว่าแทงใส่แซมเลยครับโดนแผลที่คอเขาพี่นิดเขาขอพอแซมออกมาได้แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลครับนั่นแหละครับ
อื
โกครับเนี่ยแล้วพวกผมมาโดนโซเชียลลุมประนามพวกผมไม่เชื่อไหมครับว่าตังทำศพเพื่อนผมพวกผมยังต้องไปยืมตังคนเลยครับโก
ทำไมนะ
ไปยืมตังคนนะพวกผมไม่มีตังครับ
ศพมึงเนี่ยศพเพื่อนสองคนเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ครับเนี่ยคือว่าผมยังต้องไปยืมตังมาทำศพไม่มีตังออกจากโรงพยาบาลมาแล้วผมบวชให้เขาแน่นอนอยู่แล้วพวกผมไม่ได้มีเงินไม่ได้เป็นเจ้าถิ่นอะไรเลยครับโกพวกผมก็เนี่ยแหละครับ
แล้วทำไมวะกูไม่เข้าใจทำไมตอนรับศพแล้วญาติเข้าไปไหนยังไง
ว่าย่าเขาไม่มีเงินครับต้นเนี่ยเขาอยู่กับแม่ครับแม่คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วแซมก็แบบย่าไม่ค่อยมีเงินพวกผมก็ต้องไปหยิบยืมกันมา
ไอ้ต้นมันทำอะไร
ทำงานนะครับต้นก็ทำงานทั่วไปนะครับรับจ้าง
แล้วแม่เขาทำงานอะไร
แม่เขาเป็นแม่บ้านครับแม่เขาแก่แล้วแม่เขาอยู่กับแม่สองคนนะครับโก
สิ่งที่คุณกำลังจะบอกว่าตอนไปรับศพที่จะมาทำศพ
ใช่ครับพวกผมยังไม่มีตังค์เลยครับโก
ค่าทำศพเท่าไหร่อ่ะค่าทำศพซื้อโลงซื้ออะไรเงี้ย
2-3 หมื่น 40,000นะครับโกค่าจัดงานอีก
แล้วเอาตังค์มาจากไหน
หยิบยืมเขามาครับต้องไปหายืมคนนู้นมารวมตังค์กัน เพื่อมาทำศพเพื่อนอ่ะพวกผมก็อยากจะขอโทษฝั่งนู้นนะครับเพราะพวกผม แบบขอโทษเลยครับว่าพวกผมเนี่ยบันดาลโทสะจริงแต่ที่ตามคลิปอ่ะเขาไม่เกินกว่าเหตุไปใช่ไหมครับโกใช่ที่โกดูคลิปอย่างเงี้ยผมก็อยากจะขอโทษว่าพวกผมอ่ะบันดาลโทสะที่ไปหาเขาถึงบ้านแต่ก็อยากให้ดูในความเป็นจริงอีกทางหนึ่งมั่ง
เจตนาคุณถามจริงที่ไปบ้านต้องการจะไปทำอะไร
คือว่าพวกผมเนี่ยเจตนาพวกผมเนี่ยไปไม่มีอาวุธอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่ะเข้าใจได้
ถ้าบาสเนี่ยออกมาคุยกันน่ะคือไม่ต้องออกมาหน้าบ้านหรอกคือว่าอยู่ในบ้านแล้วคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าจะมาคุยว่าไปมีเรื่องกับบาสเรื่องอะไรอะไร
ในมุมโกบอยถ้าโกบอยจะถามว่าแล้วถ้าเกิดบ้านมันออกมาพวกคุณจะไม่ตีเขาหรอเนี่ยวันนั้นเพราะเจตนาคุณไปแบบไม่ดีอยู่แล้วคุณไปที
ใช่
5-6 คนน่ะมันผิดวิสัยแบบว่าผมขอโทษที่ต้องผมต้องพูดตรงนะ
ใช่ใช่ครับครับครับ
มันผิดวิสัยแบบว่ากับการที่ว่าคุณแม่งยกคนไปหน้าบ้านเขาแล้วไปแล้วพูดไปลักษณะมันไม่ได้ไปลักษณะที่คุณจะไปเหมือนกับคนดีๆอ่ะพูดกันอ่ะเข้าใจป่ะครับ
ครับ ครับแต่ โกบอยขอโทษนะครับโกบอยลองฟังในมุมของผมบ้างนะครับ
ครับ เอาว่ามา
ถ้าบายไปคนเดียวและบายตัวแค่นั้นน่ะ แล้วโกบอยคิดว่าเขาจะทำอะไรบายถูกไหม
ไอ้ตรงนั้นเราไม่รู้
ถูกไหมครับถ้าบายไปคนเดียวน่ะที่บายโทรมาตามเพื่อนเพราะเขาก็มีนี่เหมือนเพราะเขาตัวเล็กเขาสู้คนไม่ได้หรอกครับเขาตัวเขาเล็กแล้วตัวบัสใหญ่อย่างเงี้ยถ้าบายไปคุยคนเดียวอย่างเงี้ยลองคิดในแง่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับสิ่งที่คุณออกมาพูดเนี่ยคือคุณน้อยใจโซเชียล
ใช่ครับ
มาต่อว่าพวกคุณแต่ทำไมไม่มองในมุมนั้นบ้างทำไมสื่อประโคม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับโกใช่ครับ
อย่างเดียว แต่ในภาพที่คุณออกไปอ่ะอย่างที่โคบอยบอกอ่ะเราก็อธิบายแล้วคุณก็อธิบายแล้วว่าสิ่งที่คุณไปเพื่อจะไปเคลียร์แล้วคือคุณก็ไม่ได้ผิดต้นเรื่องจากจริงๆแล้วอ่ะบาสอีกเป็นคนตะโกนด่าด้วยซ้ำ
ครับ ครับ ครับเนี่ยผมยัง
มองรวยอะไร
ใช่ครับผมยังอยากเห็นแบบคลิปที่ ทำไมคนเขาไม่เอาคลิปหน้าเซเว่นเนี่ย
ครับ
มา จุดเริ่มต้นเลยครับที่ผมอยากเห็นในคลิปหน้าเซเว่นเนี่ยที่มีเรื่องกันทีแรกเลย
อืม อืม
ทำไมคนเขาไม่ออกมาฉายครับและคลิปที่เย่อโดนแทงก่อนนะครับที่เย่อล้มแล้วโดนแทงก่อนทำไมไม่มีครับโก
อืม อืม อ๋อในคลิปที่แบบว่าเพื่อนคุณเยอะมาโดนแทง
ใช่ครับ
ตอนคลิปโดนแทงไม่มีมันอาจจะโดนไอ้ตรงนี้เราไม่รู้
ใช่ครับ
และคลิปตัวนั้นใครเป็นคนถ่ายหรือเอามาจากกล้องวงจรปิด
คลิปนี่น่าจะเป็นชาวบ้านถ่ายนะครับผม
เป็นชาวบ้านถ่ายด้วย
ครับส่งให้กันเขาถ่ายอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือว่าพวกผมเนี่ยคือว่าอยากให้โลกโซเชียลเห็นตอนที่มีเรื่องกันที่เขาที่บาสอะไปให้กล้วยบายก่อนหน้าเซเว่นจอดหาเรื่องแล้ว
อ่า ให้รวยก่อน
ใช่ครับพอแล้วก็อีกคลิปหนึ่งตอนที่บายเขาแทงเยอะก่อน
จริงๆในสังคมสื่อออนไลน์นะครับถ้าเกิดใครมีคลิปนี้เป็นคลิปเต็ม
ใช่ครับ
เนาะเป็นคลิปเต็มไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าเซเว่นก็ดีแต่หน้าเซเว่นเนี่ยผมคิดว่าคงไม่มีใครถ่ายหรอกเพราะเป็นแค่การต่อว่ากันเฉยๆแต่อาจจะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะไปเอาคลิปตัวนั้นเพิ่มมาประกอบ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับโก
แต่ในมุมของคุณคุณบอกว่าถ้าใครมีคลิปเต็มตอนที่ไอ้เยอร์มันโดนแทง
ใช่ครับที่เยอะเขาโดนแทงครับโก
เอามาหน่อยทำไมไม่เอามาโชว์บ้างกับเพื่อนผมที่โดนทำอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะได้คลิปตรงนั้นมา
ครับอยากให้ชาวโซเชียลเนี่ยเขาเห็นคลิปตรงนั้นมั่งครับ
ครับ ครับ
เพราะถ้าเห็นคลิปตรงนั้นแล้วเขาจะได้มองว่าผมอีกแบบนึงนะครับ
อืม รู้จักกับผู้ตาย
โอ้โหก็เป็นเด็กแถวบ้านนะครับเห็นมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
ครับ อืม
มันก็วิ่งคิวมอไซค์มั่งรับจ้างทำนู่นทำนี่มั่ง
เออมันเป็นไงบ้าง
ก็อยู่กับแม่แค่สองคนมันเด็กมีสัมมาคารวะอะครับ
อืม
ทั้งต้นทั้งแซมเลยแซมเนี่ยเป็นเด็กที่นิสัยดีมากต้นก็ดี
เห็นตั้งแต่เด็ก
ใช่ไม่ได้เกเรอะไรอะ
โอ้เราไม่ได้เกเรเขาบอกจริงๆไม่ได้เกเร
อย่างที่เขาพูด ใช่เขาก็ทำมาหากินช่วยแม่เขาอะ
อ่าฮะ
อย่างต้นมีแม่คนเดียวอะเขาเสียลูกเขาไปอะ
อืม
ความรู้สึกคนตายอะนะอย่างว่าผมเข้าใจโซเชียลอะนะ
ครับ อืม
ก็อยากให้มองอีกมุมนึงอะ
อืมก็อยากให้เขามองมุมบ้างนะ
ใช่
อืมอืมอืม
ความคิดผมอะนะ
ครับ
ส่วนแซมก็เป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะนะผู้ใหญ่ถามผู้ใหญ่ทุกคนได้
อืม แล้วน้องแซมทำอะไรแซม
แซมเขาก็ทำงานรับจ้างทั่วไปเหมือนกันวิ่งคิวมอเตอร์ไซค์วิ่งฟู้ดแพนด้าเขาไปเรื่อยเปื่อยแล้วแต่เขา
ครับ
เด็กอะหากินเขาพ่อแม่ไม่ได้พวกเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นนะ
อืม ขอบคุณมากพี่
เราก็อยาก ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ถามจริงวะตั้งใจวันนี้ไปมีเรื่องทำไมต้องแม่บอกอะไรเงี้ยคุณเอาอาวุธไปปะ
ไม่ได้เอาไปครับโกคือว่าถ้าผมเอาอาวุธไปกระถางต้นไม้อะครับยางรถอะครับโกไม้ขวาดไม้ขวาดอย่างเงี้ยครับโก
อืม สู้เราเอาอาวุธใช้ดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
อืม
คือว่าใครจะไปมีเรื่องเขาจะไปเอาจะพกกำมังไปถูกไหมกำมังทักผ้า
อืม อืม
จะพกกระถางต้นไม้จะพกยางรถไปเหรอครับโกถูกป่ะครับ
อืม อืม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 ก็เจตนาเราจริงๆอะแต่ว่าในภาพที่มันออกไปเราก็ต้องเข้าใจตรงจุดนั้นด้วย
ครับ ครับครับผม
โอเคก็คุณก็ออกมาพูดแล้วสุดท้ายแล้วตอนนี้คือ
ครับ ก็
ศพไว้กี่วัน
ไว้3 วันครับแล้ว3 วันแล้วผมก็บวชจะคิดว่าจะบวชให้เพื่อนครับเพราะเพื่อน
อ๋อคุณบวชให้เพื่อนด้วยเหรอ
ใช่ครับเพราะเพื่อนเสียเพื่อนที่เสียไปครับพวกผมก็เสียใจมากครับ
บวชกี่คนนะน้อง
บวชกันประมาณ4-5 คนนะครับโก
กับคนที่มีเรื่องกันนี่นะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คดีไปถึงไหนแล้วตำรวจเขามาสอบมาอะไรหรือยัง
มาสอบวันแรกครับแล้วก็ยังไม่มาสอบเลยครับตอนนี้
อืม
ผมแค่
ทำไมถึงอยากบวชให้เพื่อน
ก็เสียใจในเหตุการณ์นี้นะครับ
อืม
เสียใจมากครับ
อืม
แล้ว แล้วคือว่าต้นเนี่ยกับแซมเนี่ยคือว่าเป็นเพื่อนกันที่โตด้วยกันมาครับก็เลยบวชอยากบวชให้เขาแบบอยากให้เขาได้บุญให้เขาขึ้นสวรรค์ครับโก
ในมุมที่ภาพออกไปที่แม่เขาแม่ผู้ตายมาให้สัมภาษณ์อ่ะดูเขาพูดแบบว่ามึงไม่เอาอาวุธไปอะไรไงคุณมีความรู้สึกไงบ้าง
ครับ ในฝั่งเป็นแม่ครับเขาก็คือว่าคำพูดของแม่คือคำที่เขาเป็นห่วงลูกครับโก
ครับ
เป็นห่วงลูกว่าทำไมเวลาไปมีเรื่องทำไมไม่เอาอาวุธไปเขาความเป็นแม่เขาก็ต้องเป็นห่วงลูกถูกไหมครับโก
ก็แปลว่าคุณมีความรู้สึกว่าคำพูดนั้นอ่ะมันอาจจะดูรุนแรง
ใช่ครับใช่ครับ
ในสังคมแต่จริงๆด้วยดวงอกคนเป็นแม่เป็นผู้สูญเสีย
ครับ ใช่ครับผู้สูญเสียแม่ผู้สูญเสีย
เขาก็เลยอาจจะพูดไปแบบที่ไม่ได้คิด
ใช่ครับอาจจะพูดแบบไม่ได้คิด
ถามนี้นะ
ครับโก
เพื่อนๆคุยกันมีการจะเอาคืนไหม
ไม่มีครับคือว่าพวกผมจะจบเรื่องนี้อยู่แล้วครับไม่มีการที่จะเอาคืนเพราะมันสูญเสียไปสองแล้วครับโกแบบว่าพวกผมก็ไม่อยากให้มันสูญเสียเยอะไปกว่านี้ครับพวกผมจบเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
อืม อืม อืม
เพราะการสูญเสียมันการสูญเสียที่แบบว่ามันเรียกกลับมาไม่ได้แล้วครับโกชีวิตครับมันเรียกกลับมาไม่ได้แล้วถ้ายังไม่จบเรื่องนี้ก็จะมีการสูญเสียต่อไปถูกไหมครับพวกผมจะหยุดผมไม่มีการที่เอาคืนไม่มีอะไรแน่นอนครับ
ครับ จบ
ครับ
แต่ภาพเราตอนนี้คือรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่สูญเสียเพื่อนไปเราโกบอยเข้าใจแหละเสียใจแน่นอนไอ้สองคนที่เสียชีวิตไปอ่ะ
ครับ
<coughs> สนิทกับคุณมากแค่ไหน
สนิทคือขั้นหอมหัวกันนะครับหอมหัวกันเล่นอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สนิทไหมนะครับแบบ
โตมาด้วยกัน
โตมาด้วยกันครับ
เราจะเอาไงต่อกับชีวิตนี้บวชสักกี่วันยังไงเนาะ
บวชสัก7 วัน5 วัน7 วันนี่ครับให้เขาได้บุญขึ้นสวรรค์ครับให้เพื่อนส่งเพื่อนครั้งสุดท้ายครับให้ขึ้นสวรรค์ครับโก
ก็ไปส่งเพื่อนเนาะอยากจะบอกอะไรกับสังคมโซเชียลหน่อยดีเนาะ
ครับ คือว่าพวกผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่พวกผมทำแบบว่าถือวิสาสะแบบโมโหรุนแรงเกินไปแต่อยากให้ดูอยากให้เห็นคลิปที่เขาแทงเยอะก่อนแล้วต้นเข้าไปช่วยแล้วคลิปที่อยู่หน้าเซเว่นนะครับโกและอีกอย่างถ้าพวกผมจะไปหาเรื่องเขาจริงๆอ่ะทำไมพวกผมไม่เอาอาวุธไป
ครับ
เอาจะไปถือกำบังไปถือกระถางต้นไม้อะครับก็อยากให้มองในด้านนี้มั่งครับ
ในมุมสังคมโซเชียลเขาก็พูดมาว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปที่บ้านอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณไม่ไปบ้านเขาเหตุการณ์นี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าเราไปเราก็มีความจิตใจเราก็คือเราต้องการเคลียร์
ครับใช่ครับ
ให้มันจบเพราะว่าไอ้ต้นเรื่องอ่ะชื่ออะไรนะ
เพราะ บายครับผม
ไอ้บายเนี่ยก็ทำงานอยู่แถวๆนั้น
ใช่ครับแล้ว
ด้วยความที่ไม่สบายใจเพราะตัวมันเล็กมันก็เลยอยากเอาเพื่อนมาเคลียร์
ใช่ครับแล้ว ถ้าไม่ใช่ว่าเชิงว่าเอาเพื่อนมาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยครับคือว่าเขาตัวเล็กแล้วเขาถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ยเขาไปเจอกับบาสอีกแล้วเขาอยู่คนเดียวเนี่ย
ครับ
ขนาดว่าหน้าเซเว่นบาสยังขนาดนั้นเลยครับถ้าเจออย่างนั้นแล้ว
ครับ
บาสก็ตัวเล็กอ่ะถูกไหมครับโก
ครับโอเคก็สิ่งที่คุณอยากพูดก็พูดมาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็ต้องบอก FC ทุกคนนะครับโกบอยบอกเลยว่าแน่นอนแหละเดี๋ยวผมต้องมีการสัมภาษณ์อีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
ผมไม่ได้เข้าข้างฝั่งใครแต่ผมเปิดโอกาสให้ทุกคนได้คุยนะครับโดยเฉพาะฝั่งผู้เสียหายผมจะใช้คำว่าฝั่งผู้เสียชีวิตดีกว่า นะฝั่งผู้เสียชีวิตแล้วเพื่อนคุณเนี่ยผมก็จริงๆผมอยากจะไปงานศพด้วยนะอยากจะไปแต่ว่าด้วยความที่มีคนเตือนผมสื่อทุกอย่างเขาก็บอกว่าโอบอยอย่าไปเลยไปแล้วคือตอนนี้เขาร้อนอยู่ผมก็ไม่รู้อะไรผมก็ติดต่อขอมาคุยทางนี้เพราะเข้าใจในสังคมที่คือคนผู้สูญเสีย
ครับ
เป็นผมอ่ะผมพูด FC ผมพูดตรงๆเลยนะครับถ้ามันเกิดกับลูกผมอ่ะผิดถูกผมไม่รู้ผมก็ต้องโมโหเป็นธรรมดาลูกคนที่เสียชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมก็จะไปฟังความอีกฝ่ายหนึ่งให้เขาได้ออกมาพูดมันเกิดอะไรขึ้นแต่เรื่องนี้สุดท้ายแล้วรับปากกบอยไม่มีการเอาคืน
ครับเพราะไม่มีการเอาคืนแน่นอนครับเพราะ
ให้เรื่องไปจบที่ศาลเอา
ใช่ครับเพราะมันสูญเสียผมไม่อยากให้มันสูญเสียไปมากกว่านี้ครับโก
คุณจริงๆคุณก็สุภาพเนาะ
ครับ
ก็ไม่ได้แบบ
ใช่ครับ
ต้องลงต้องเลงอะไรตัวตนจริงป่ะเนี่ยหรือสร้างภาพ
ครับ ตัวตนจริงครับโกครับ
<laughs> โอเคเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้บวชครั้งนี้ให้เพื่อนได้บุญด้วยนะ
ครับผม ครับครับ
ทั้งสองแล้วก็เขาอยู่วัดเดียวกันด้วยใช่ไหม
วัดเดียวกันครับผม
อยู่วัดเดียวกันเนี้ยอยู่ศาลาเดียวกันใช่ไหม
ครับ คนละศาลาศาลาหนึ่งกับศาลาสองครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาต
ครับโก
ฝากเงินทำบุญไว้ 3,000 นะเอาไว้
ครับได้ครับ ขอบคุณ
3,000 นะเดี๋ยวโก
มากครับโกขอบคุณมากจริงครับ
โอนนะ
ครับขอบคุณครับครับ
โอเค ไม่ต้อง
ครับ
นั่นนะเดี๋ยวผมขออนุญา
ครับ ครับ
ตเลยฝากทำบุญไว้
ครับ
3,000 แล้วก็ฝากเอาไปให้ถึงมือกับญาติด้วย
ครับ ครับครับขอบคุณอีกครั้งครับโกครับครับ
จะได้ไปจัดการโอเคเนาะ อ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ผมอยากให้ฟังฟาร์มอ่ะผมเข้าใจนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุมคนนู้นนะฮะที่เขาก็โอ้โหมายามถึงหน้าบ้านอ่ะแล้วด้วยความที่ว่าโอ้โห1 ต่อ 6อ่ะเราก็ไม่รู้ยังไงเราก็ต้องมาฟังผู้สูญเสียด้วยสังคมไทยผมว่าลองเปิดโอกาสรับฟังดูบ้างแล้วโกบอยก็ไม่ได้เข้าข้างฝั่งนี้นะผมอยากถ่ายทอดให้ทุกคนเห็นในมุมของทั้งสองฝ่ายแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งเจ้าบาส
ครับ
เจ้าบาสเดี๋ยวโกบอยก็ไปคุยกับเขาไปคุยกันแล้วก็ทุกคนเสพโซเชียลอย่างมีสติค่อยๆดูฟังความทั้งสองฝ่ายทางนี้เขาบอกว่าขอคลิปจากเซเว่นขอคลิปที่มันเป็นต้นเรื่องที่มีเรื่องมีราวกันเพราะเขาไม่ได้เป็นเรื่องก่อนส่วนที่สองก็คืออยากได้คลิปตอนที่เย่อโดนแทง
ใช่ครับผม
ให้ดูว่าเย่อมันโดนแทงในสภาพนั้นทำไมไม่เห็นคนโดนแทงโดนตอนเย่อโดนแทงฉะนั้น ใครถ้ามีคลิปเต็มนะฮะหรือว่าคนที่ถ่ายอยู่ส่งคลิปมาให้โกบอยก็ได้นะครับเดี๋ยวเอามาใช้ประกอบอีกทีหนึ่งขอบคุณที่รับชมและติดตามครับวันนี้รายการเพื่อนนายไปก่อนขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับโกครับครับ
ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ